ก็สวัสดีครับทุกๆท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม Mr. IH นะครับ วันนี้ผมจะมาทำของใช้จากกระป๋องอัดลมนะครับ ผมจะทำที่ใส่สบู่นะครับไงกันบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มขั้นตอนแรกนะครับเราก็ทำการเจาะก่อนนะครับ เอามีดคัตเตอร์มาเจาะตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ แบบนี้นะครับ เท่าๆกันนะครับ โอเคนะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ ครับผมก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ โอเคนะสวยงามอยู่ เสร็จแล้วเราเอากระดาษทรายมา ทำการแต่งให้มันไม่บาดมือนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วครับ โอเคได้ลักษณะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ทำการเจาะ เป็นรูครับตรงนี้ โอเค ครับผมทีนี้เราก็ได้เจาะเรียบร้อยครับก็ได้ลักษณะแบบนี้ ถามว่าเจาะทำไมล่ะครับ เจาะเพื่อให้น้ำมันไหลออกนะครับเวลาเรา วางสบู่ลงโอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้ตัดราวตักผ้ามาครับ ก็ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการงอเลยครับ ทำตามผมเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ปึ๊บ ก็ประมาณนี้แล้วก็งอตรงนี้อีกทีนึงครับ โอเคนะ ต้องงอตรงนี้อีกทีนึง ปึ๊บโอเค จะประมาณนี้แหละแต่เรามาลองใส่ดูสบู่ไหมฮะ จะใส่ตามรูนี้นะฮะ จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำการแปะกาวเลย ครับผมทีนี้เราก็ทำการแปะกาวเลยครับ ในช่องนี้นะครับ โอเค ปึ๊บ ตรงนี้อีกหน่อยนึง ครับผม นี่เราก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่เอาไปวางของได้เลยนะครับ นี่ โอเคไหมครับสวยงามเลยครับเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้ามีกระป๋องแบบนี้ก็เอามาทำกันได้นะครับ ก็ง่ายๆก็เราไม่ต้องไปซื้อเสียเงินนะครับแล้วกระป๋องก็ไม่ต้องเอาไปทิ้ง ให้มันเป็นขยะเปล่าๆไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับเราเอามาใช้ ให้มันมีประโยชน์นะครับ โอเคนะเพื่อนๆลดขยะโลกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปวางในห้องน้ำนะครับแล้วก็เอาสบู่มาวางดูนะครับโอเคเราไปดูกันเลยนะครับผม
ครับผมโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาเอา ที่วางสบู่มาวางในห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราเอาสบู่มาลองวางดูวางได้ไหมฮะ นั่นไงฮะเรียบร้อยแล้วครับวางได้แบบสวยงามมากครับ โอเคนะครับอันนี้อันแรกครับที่เรา ทำคลิปที่แล้วนะครับ ก็ยังใช้งานอยู่เหมือนเดิมครับอันนี้คลิปที่2นะครับ ก็ใช้งานได้จริงนะครับ เพื่อนๆสามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับแค่มาดูที่คลิปของผมนะครับ โอเคนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามครับกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม กันนะครับสวัสดีครับ เจ้าเลยนะครับ